สบายดีทุกคน ตอนนี้บ่าวแมนไชอยู่ที่ถนนเส้นธาตุหลวงเนาะ มื้อนี้บ่าวแมนไชสิพาทุกคนมาเบิ่งซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งเนาะ ก็คือดีมาร์ทอยู่ที่ศูนย์การค้าธาตุหลวงทุกคน เป็นศูนย์การค้าที่ว่าใหญ่เนาะ อยู่ในเขตบ้านธาตุหลวง ซึ่งว่าศูนย์การค้านี้บ่าวแมนไชก็เดี๋ยวสิพาทุกคนเข้ามาเลาะเบิ่งเนาะว่ามีสินค้าหยังแหน่ ดีมาร์ทเนาะทุกคน ดีมาร์ทธาตุหลวง ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าของศูนย์การค้าธาตุหลวงเนาะ เราสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งซุปเปอร์มาร์เก็ตดีมาร์ททุกคน นี่ก็เป็นทางขึ้นเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งสินค้าของดีมาร์ทเนาะสิมีหยังแหน่ ถือว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งที่ว่าบ่าวแมนไชยังบ่ทันเคยใช้บริการเนาะ ดีมาร์ทบ่รู้ว่าเป็นแบรนด์ของซุปเปอร์มาร์เก็ตประเทศใดเนาะ นี่เป็นทางเข้าเนาะทุกคน ถือว่าดีมาร์ทมาเช่าชั้นลุ่มของของศูนย์การค้าธาตุหลวงชั้นหนึ่งทั้งชั้นเลยเนาะ เนาะ ถือว่าศูนย์การค้าแห่งนี้ก็ได้ใช้พื้นที่แต่ชั้นลุ่มเนาะ ก็สิเห็นเป็นบันไดเลื่อนนี่เนาะ ถือว่าจัดเครื่องตันบันไดเลื่อนเลย ถือว่าศูนย์การค้านี่ประมาณห้าชั้นเนาะ ห้าชั้นได้ใช้พื้นที่ชั้นเดียวเนาะ ถือว่าศูนย์การค้าอยู่เวียงจันทน์นี่เปิดขึ้นมาหลายศูนย์การค้าทุกคน ประมาณสิบ สิบกว่าศูนย์การค้าเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันมีศูนย์การค้าใดที่ว่าเต็ม ถือว่าแต่ละศูนย์การค้ามีร้านค้ามาขายเครื่องเพียงแต่ชั้นหนึ่ง สองชั้น สามชั้นเนาะ บ่อนที่มีผู้มาขายหลายแหน่ก็สิเป็นไอเต็ก แล้วก็ตลาดเช้าเท่านั้นเนาะ สำหรับศูนย์การกะ การค้าอื่นอื่นก็ถือว่ายังว่างหลาย นี่เนาะ นี่ก็สิเป็นสินค้าของดีมาร์ทเนาะ ของซุปเปอร์มาร์เก็ตดีมาร์ทอยู่ที่ศูนย์การค้าธาตุหลวงทุกคน เป็นสินค้าอาหารหมา อาหารสุนัข โอ้ แพงเติบ แสนแปด เนาะ สิมีเครื่องใช้ครบชุดเนาะ บ่ว่าสิเป็นเครื่องใช้ห้องการ หรือว่าเป็นเครื่องสุขภัณฑ์ต่างต่าง ที่ว่าศูนย์การค้าตัวนี้อยู่ในคลิปเก่าเนาะ บ่าวแมนไชเคยพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งฮอดชั้นห้าเลยเนาะ พาเบิ่งสำรวจแต่ละชั้นแหละเนาะ ต้องย้อนไปประมาณสองปีก่อนพู้นใดทุกคน สำหรับการพาขึ้นศูนย์การค้าแห่งนี้เนาะ เนาะทุกคน สินค้าก็สิมีครบเนาะ สำหรับดีมาร์ทนี่ก็ บ่าวแมนไชเห็นสาขาของดีมาร์ทนี่อยู่เวียงจันทน์นี่ประมาณอยู่ห้าหกสาขาเนาะทุกคน ประมาณห้าหกสาขา แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นแบรนด์ของประเทศใด แต่ว่าแต่ละแบรนด์แต่ละสาขานี่ค่อนข้างว่ามีตัวหนังสือจีนนำ น่าจะเป็นแบรนด์ของจีนบ่ก็บ่รู้ น่าจะเป็นแบรนด์จีนเนาะ แต่ว่าสินค้านี่มีทั้งของกิน ของจีน ของเกาหลีก็มีเนาะ นี่น่าจะแม่นของเกาหลีบ่ ของจีนเนาะ มีอาหารสำเร็จรูป อาหารดอง โอ้โห ตีนไก่ อันละสิบเก้าพันพู้นว่า ตีนไก่นะ โอ้ สิบเก้าพันกีบตีนไก่ อันนี้หู สามสิบห้าพันกีบ โอ้โห น่าจะเป็นแบรนด์จีนทุกคน เพราะว่าเบิ่งจากลักษณะสินค้าอาหารนี่เนาะ เป็นสินค้าที่บ่าวแมนไชบ่ค่อยเคยเห็นเนาะ นี่เนาะ มีซีอิ๊วของจีน แบบเครื่องเฮ็ดหม่าล่าหยังเนาะ ครบ นี่ก็เป็นครั้งที่สองที่ว่าเข้ามาอยู่ในนี้ทุกคน คือว่า มีแต่สินค้าหลายๆอย่างเนาะที่ว่าบ่าวแมนไชก็บ่เคยเห็นคือกันอยู่ในนี้เนาะ จะเป็นอาหาร ปนเปกันเนาะทุกคน มีทั้งสินค้าจีน สินค้าไทย สินค้าลาวเนาะอยู่ในนี้ มีหลากหลายอย่าง มีทั้งผักหมากไม้เนาะ มีโซนผักหมากไม้ ไข่ โอ้ ไข่ สิบสองหน่วย สามสิบเอ็ดพันกีบ ของ ซี พี แตะละสามสิบเอ็ดพันกีบ หกสิบบาท แม่นบ่ ห้าสิบบาทเนาะทุกคน แตะละห้าสิบบาท นี่ก็เป็นโซนผักเนาะทุกคน โซนผัก หมากเล่นกิโลละสามสิบห้าพันกีบ องุ่นเก้าสิบห้าพันกีบเนาะทุกคน เก้าสิบห้าพันกีบ สำหรับซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ลาวนี่ก็ค่อนข้างว่ามีหลายแบรนด์เนาะที่ว่ามาเปิดแล้วก็เกิดขึ้นเนาะ แต่ว่าแบรนด์ชั้นนำที่มีสาขาหลายที่สุดก็คือ แบรนด์ของบิ๊กซีเนาะ บิ๊กซี แล้วก็สิเป็นแบรนด์ต่างๆ เจมาร์ท โชคชัยเนาะ โชคชัยมาร์ท แล้วก็โชคทวี มีหลายแบรนด์ทุกคนที่ว่าเกิดขึ้นใหม่เนาะ เป็น เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต แต่ละสาขาก็กำลังขยายสาขาเนาะ แล้วก็วิถีชีวิตของคนลาวก็กำลังค่อยค่อยเปลี่ยนไปเทื่อละน้อยเนาะ ในการใช้ชีวิตแบบการ การจ่ายตลาด การจกซื้อเนาะ ก็เริ่มเข้าสู่ทันสมัยไปเทื่อละน้อยเนาะ แต่ว่าตลาดสดก็ถือว่ายัง ยังได้รับความนิยมอยู่เนาะ สำหรับสังคมลาว ก็สิครบเลยเนาะ สำหรับสินค้าอยู่ที่ดีมาร์ทนี่ก็ มีทุกอย่างเลยเนาะ บ่อนนอน ผ้าห่ม ตู้เตียง ถือว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตดีมาร์ทเช่าชั้นหนึ่งของศูนย์การค้าธาตุหลวงทั้งชั้นเนาะ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเลย ถือว่าศูนย์การค้าแห่งนี้ก็เปิดมาประมาณหกปีแล้วเนาะทุกคน ประมาณหกปีละ แต่ว่าก็ยังบ่ทันมีผู้ที่ว่าเข้ามาเช่าพื้นที่เนาะ เพราะว่าศูนย์การค้าแห่งนี้แต่ก่อนจะเป็นตลาดสดเนาะ และไฟไหม้อยู่ประมาณปีสอง สองพันสิบนี่แหละทุกคน ไฟไหม้แล้วก็ แล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นศูนย์การค้าแห่งนี้เนาะ แต่ว่าก็ถือว่าผลตอบรับบ่ค่อย บ่ค่อยดีเนาะ ด้านศูนย์การค้าแต่ละบ่อนในเวียงจันทน์ เพราะว่าด้วยขนาดประชากรและขนาดกำลังซื้อ แล้วก็ แล้วก็หลายหลายอย่างเนาะ วิถีชีวิตคนลาวก็ยังบ่ทันหันสู่ทันสมัยหลายปานใด แล้วก็กำลังซื้อเนาะสำคัญ ก็เฮ็ดให้ความนิยมทางด้านการยะเดินห้างก็ยังบ่ทันหลายคือหลายหลายประเทศเนาะ นี่ทุกคนก็สิมีอยู่ประมาณนี้เนาะสำหรับการพาเลาะพาชมซุปเปอร์มาร์เก็ตดีมาร์ทเนาะก็เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งที่ว่าบ่าวแมนไชก็ เราก็เคยเข้ามาเนาะก็เห็นอยู่ประมาณ หกเจ็ดสาขาเนาะอยู่เวียงจันทน์ รู้สึกว่ามีแต่สาขาใหญ่ๆนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ว่าบ่าวแมนไช พาทุกคนเข้ามาเบิ่งเนาะ และสำหรับคลิปนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้ทุกคนถ้าผู้ใดมักหรือว่าอยากสนับสนุนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และตอนนี้บ่าวแมนไชก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบใจและก็สบายดีกันเด้อสุขทุกคน บ๊ายบาย